ในขณะที่โยมยังมีเรี่ยวแรงวังชาอยู่นี้ อย่าได้ประมาทในการสร้างกุศลในคุณงามความดี เข้าใจไหมจ๊ะ ผมมาครั้งนี้ก็เหมือนถือคบเพลิงคบไฟจุดใต้ให้คุณได้รู้ ว่าโลกต่อจากนี้จะมืดมน เหตุเพราะว่ามนุษย์นั้นขาดศีลขาดธรรม อันเพราะว่าศาสนาหาได้เสื่อมไม่เลย เป็นเพราะมนุษย์ทั้งหลายมีจิตใจที่เสื่อมช้า หากโยมไม่แสวงหาบุญสร้างบุญในฝ่ายกุศลน่ะ ไม่ยอมขัดจิตขัดใจ ปล่อยให้กิเลสตัณหาทั้งปวงมันครอบงำจิตแล้วไซ โยมจะเอาตัวไม่รอดกันนะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ เพราะถ้าโยมไม่มีเชื้อแห่งบุญกุศลที่โยมได้กระทำมา การที่จะเจริญบุญกุศลทำจิตภาวนา การสาธยายมนต์อุทิศบุญกุศล ย่อมทำการได้ยากแน่นอน เพราะมารทั้งหลายทั้งปวง ย่อมมาขัดขวาง เข้าใจไหมจ๊ะ ดังนั้นอย่าคิดว่าสิ่งที่โยมมีชีวิตอยู่นี่นะ โยมไม่เห็นคุณค่าของมัน เข้าใจไหมจ๊ะ ทุกวินาทีนั้นคือความตายทั้งนั้น ถ้าโยมไม่มีบุญหล่อเลี้ยงไว้ โยมไม่ได้มานั่งหัวดำหัวขาวหัวงอกอย่างนี้ เข้าใจไหมจ๊ะ โยมยังไม่เห็นโทษภัย คือความน่ากลัวของความตาย เพราะเมื่อโยมหายใจไม่ออก โยมไปจุกที่ลิ้นปี่เมื่อไหร่ โยมจะทุกข์ทรมาน หรือว่าเห็นทันทีว่ามันทุกข์ทรมานอย่างไร โยมลองกั้นหายใจสักสิบนาที โยมอยู่ได้ไหมจ๊ะ ลูกศิษย์ ไม่ได้ค่ะ เมื่อโยมอยู่ไม่ได้ สิบนาทีก็ตายแล้ว โยมจะนั่งสมาธิสิบนาทีไม่ได้หรืออย่างไงฮะ ทำจิตให้สงบสิบนาทีไม่ได้หรือไง ทำได้ไหมจ๊ะ ลูกศิษย์ ทำได้ค่ะ เข้าใจไหมจ๊ะ ก่อนนอนก่อนตื่น ก่อนจะทำอะไร ขอให้ตั้งสติให้มั่น และเมื่อโยมมีโอกาสสร้างคุณงามความดี โยมต้องมีสติมีศรัทธาในสิ่งนั้นในขณะนั้น เพราะในสิ่งนั้นแล ถ้ามันผ่านเวลาไปแล้ว มันย้อนคืนมาไม่ได้ เข้าใจไหมจ๊ะ จงทำบุญทุกขณะจิตให้ปราณีต แล้วสิ่งที่โยมได้รับก็จะปราณีตไม่มีตำหนิ เข้าใจไหมจ๊ะ ยิ่งตอนนี้มันมีภัยโรคระบาดเกิดขึ้น ที่ฉันบอกว่ามันมีวันสิ้นสุด คือเชื้อตัวนี้มันสิ้นสุดแล้ว เชื้อตัวใหม่มันก็เข้ามา พวกนี้มันมีการพัฒนาได้ เพราะมันเป็นวิญญาณ แล้วภูมิต้านทานเราดีพอหรือยัง เรามีที่ยึดมั่นถือมั่น มีสรณะรองรับหรือยัง หลังชีวิตการตายของเรา ถ้าโยมมีความกลัวตายอยู่ สิ่งเหล่านี้ วิญญาณเหล่านี้ มันก็จะมาตามหาเรา แต่ถ้าเราพิจารณาในความตาย เตรียมตัวตายอยู่บ่อยๆแล้ว มันจะหาเราไม่เจอ นั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด แม้เราไม่ได้เป็นโรคนี้ตาย เราก็ต้องตายอยู่ดี แต่เราควรเตรียมตัวตาย ว่าเราจะอยู่ มีชีวิต มีลมหายใจอยู่เพื่อทำอะไร สิ่งที่เราปรารถนานั้นแล ที่มันจะมารองรับชีวิต และกายสังขารของเรา ที่มันจะรักษาลมหายใจของเรา ก็ด้วยอำนาจบุญและกุศล ที่เราอยู่ได้เพราะลมหายใจ เมื่อเราไม่มีลมหายใจแล้วก็คือตาย เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืน หาประโยชน์มิได้ในสังขารนั่นเอง แสดงว่าลมหายใจนี้ ถ้าเราไม่ได้หล่อเลี้ยงด้วยบุญกุศล มันก็เป็นลมหายใจของมาร ของวิญญาณที่อาฆาตพยาบาท ของเปรต ของอสุรกาย แล้วจิตเรามีไหม จิตเรามีหรือเปล่าจ๊ะ ลูกศิษย์ มีค่ะ ถ้าเรารู้ไม่ทันมัน มันก่อตัวขึ้น มีกำลังแล้วจะเป็นอย่างไร โรคภัยไข้เจ็บ มันก็เบียดเบียน เมื่อมันเบียดเบียนแล้ว มันก็เข้ามาแทรก มันก็มีตัวมีตนขึ้นมา มันผุดลอยขึ้นมาเกิด มาทางอากาศบ้างก็ดี มาทางมโนวิญญาณจิตเราก็ดี ที่มันแฝงเข้ามา เพราะจิตเรานั้นไม่มีอะไรรักษาแล้ว เมื่อเราขาดซึ่งสติ คือขาดซึ่งศีลแล้วนั่นแล นั้นการที่เรามีภูมิธรรม มีการเจริญทาน ศีล ภาวนานี้ เขาเรียกว่า มีภูมิต้านทาน การกำหนดลมหายใจด้วยอานาปานสติจึงเรียกว่า เป็นหลุมหลบภัยอย่างแท้จริง เขาบอกว่า เมื่อมีความทุกข์ร้อนสิ่งการใด ให้เรากำหนดลมหายใจ เหมือนเราถอนหายใจ ล้างลมในปอดที่มันเสีย เหมือนว่ามีความเหนื่อยหน่าย พักจิตผ่อนลมออกไป มีสติกำหนดรู้ในกาย นั่นเรียกว่าเรามีสติอยู่ อยู่ที่กายของเรา ไม่ได้เอาสติหรือเอาจิตเราไปที่ใด เมื่อเราเฝ้าดูกายเราอยู่ เราก็รู้อยู่ที่กาย เมื่อเราอยู่ที่กายแล้ว ไม่เอาจิตส่งออกไปภายนอก ไม่นานจิตมันจะค่อยสงบลง กายมันจะระงับ เรียกว่าเป็นปกติ เมื่อนั้นศีลมันก็บังเกิด อันว่าศีลบังเกิดแล้วเป็นอย่างไร บุคคลที่มีศีลเป็นเครื่องรองรับ เป็นที่อยู่แล้ว จะหาความกลัวในสิ่งใด จะสะดุ้งผวาในสิ่งใด หรือจะว่าได้ยินสิ่งใดแล้ว จะตื่นข่าวในสิ่งใดก็ดี มันก็เป็นไปได้ยาก เพราะบุคคลที่มีศีลประกอบแล้ว เป็นที่อยู่แล้ว เป็นที่อาศัยแล้ว ย่อมมีสติ ย่อมมีสัมปชัญญะเกิดขึ้น เมื่อรู้สิ่งใดก็จะวางสิ่งนั้น เมื่อไม่รับในสิ่งที่ไม่ดี ไม่เกิด จิตเข้าไปปรุงแต่ง จิตมันก็เข้าถึงความว่าง อันว่าความว่างที่กล่าวนี้ก็คือ ความสงบกาย สงบใจ เมื่อความสงบบังเกิด มันจึงเรียกว่าความระงับ ตัวระงับตัวนี้แล มันจึงเรียกว่า ตัวตัด หรือเรียกว่า ตัวปิด อะไรก็เข้ามาไม่ได้ ถ้าเราไม่ออกไป เข้าใจไหมจ๊ะ เหมือนกายนี้เป็นถ้ำเป็นกำแพงเมือง ถ้าเราไม่ออก ถ้าเราเชื่อมั่น แสดงว่าเราเชื่อมั่นมากเท่าไหร่ กำแพงเมืองนั้นก็มีกำลังความแข็งแกร่งมากเท่านั้น ถ้าเราเชื่อมั่นไม่เต็มกำลัง กำลังของกำแพงที่มันจะป้องกันเรา มันก็อ่อน ภัยสามอย่างที่โยมต้องเจอ ต้องเจออะไร ลูกศิษย์ ความอดอยากค่ะ ความอดอยากถูกแล้ว แล้วก็ความตาย ความพลัดพราก นี่คือเราต้องเจอ แล้วเมื่อเจอแล้วเราจะช่วยเขาได้ไหมจ๊ะ ความตายเมื่อเกิดขึ้นกับใคร ไม่มีใครช่วยใครได้หรอก เพราะว่ากรรมมันเป็นของแต่ละบุคคลอยู่แล้ว หรือเราจะไปตายแทนเขา นั้นความตายเราต้องเจอ ความอดอยาก ความหิวก็ดีที่เราต้องเจอ ความพลัดพรากเราต้องเจอ มันเป็นของธรรมดา แต่บุคคลที่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้ว จะมีภูมิธรรมยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นไป คือจิตนั้นจะเข้าถึงความปล่อยวาง เข้าถึงสัจธรรมแก่นแท้ของธรรมมากยิ่งขึ้น ละความโลภ ความโกรธ ความหลงมากยิ่งขึ้น นี่คือข้อดี นั้นการที่โยมจะต้องอยู่ให้รอดในยุคนี้ ต้องอยู่ด้วย ทาน ศีล ภาวนา โยมอยู่ด้วยอย่างอื่น โยมอยู่ไม่รอดแน่นอน เข้าใจไหมจ๊ะ บ้าน